ครับตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตามศูนย์ที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้มีการจับกุมนะครับผู้ต้องหานะครับหรือแก๊ง call center นะครับที่ประเทศเขมรในในวันนี้นะครับแล้วก็มีการแอบอ้างนะครับ ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสืบสวนนะครับของสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ของเราที่ชื่อว่าร้อยตำรวจโทกรประเสริฐพิชยเดชาเนี่ยนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับทางสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่นะครับเราขอให้การยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องและประชาชนว่าสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่นะครับของเรานะครับไม่มีนายตำรวจฝ่ายสืบสวนที่ชื่อดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับซึ่งนายตำรวจ ที่ชื่อร้อยตำรวจโทกรประเสริฐเนี่ย เป็นชื่อที่ทางกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยใช้นะครับในการไป กล่าวอ้างนะครับหรือว่าในการไปหลอกให้ผู้เสียหายนะครับหลงเชื่อ นะครับ จนกระทั่งนำไปสู่ในเรื่องของการ โอนเงินนะครับให้กับกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าวนะจนเกิดความเสียหายเกิดขึ้นครับ